สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนท่า downward facing dog นะคะท่า downward facing dog เนี่ยนอกจากเราจะได้ร่างกายที่แข็งแรงแล้ว เรายังจะได้กล้ามเนื้อขาที่จะทำให้เราเนี่ยขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในส่วนของข้อเท้าได้ดี แล้วก็ไม่เจ็บปวดง่ายๆอีกนะคะ ข้อเท้าเป็นส่วนที่สำคัญของเรานะคะ การที่เราจะเริ่มเข้าท่า downward facing dog นำจะให้เริ่มจากวางเท้า ด้านหลังลงไปนะคะ เข้าเริ่มจากท่า child pose ค่ะ child pose นะคะก็คือยืดมือไปด้านหน้าให้เต็มๆเลยค่ะ ยืดให้ยาวสุดๆ ถ้าได้คางแตะพื้นไป อกแตะขาไป ยืดตัวยาวๆ สะโพกเนี่ยไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ สะโพกอยากจะให้กดลงที่ส้นเท้า พร้อมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ยกสะโพกขึ้น จิกเท้า เข่าอยู่กับที่ก่อน มืออยู่ตรงไหนอยู่แบบนั้น แล้วยกเข่ายกสะโพก ยืดตัวขึ้น downward facing dog ค่ะ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว อีกวิธีหนึ่งนะคะนี่อันนี้เป็น downward facing dog แบบที่เราเนี่ยต้องการจะกดส้นเท้าลงเต็มๆตึงๆ แล้วก็ยืด ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อนะคะ หน้าขาหลังขา hamstring และ quadriceps ของเราเนี่ยถูกใช้งานได้เต็มที่ที่สำคัญคือ hamstring นะคะจะถูกยืดเพื่อใช้งานได้เต็มที่ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆ วางเข่าลงช้าๆ เซตท่ากลับมาเป็นท่าคลานเข่านะคะ ยังอยู่ใน downward facing dog แล้วก็ modify นะคะ อันนี้ all four position ค่ะ หลังจากนั้นหลังเท้าเราวางลง เพิ่มความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อหลังเท้ากันนะคะ ยกแค่เข่าขึ้น ตัวเราเนี่ยยังอยู่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่เห็นไหมคะนำยกแค่เข่าขึ้นมา ตรงนี้นำจะใช้หลังเท้าในการที่รับน้ำหนักร่างกาย แล้วลง หายใจเข้ายกแค่เข่าขึ้นมาค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ถ้านำบิดตัวให้ดู ยกแค่เข่าให้เลยขึ้นจากเสื่อลำตัวยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ ลงช้าๆ เราสามารถยกขึ้นหรือถ้าเราต้องการจะ advance นิดนึงเราก็ค้างท่าในการยกเอาไว้ได้นะคะ ส่วนใหญ่เวลานำให้ผู้ฝึกฝึกเนี่ยนำให้ผู้ฝึกค้างท่าแบบนี้ไว้นะคะ เพราะการค้างท่าเนี่ยจะทำให้เราได้กล้ามเนื้อในส่วนของ quadriceps และ hamstring มากๆเลยค่ะทำให้ตรงนี้เราแข็งแรงไม่นับกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เขาจะต้องแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นจากตรงนี้ค่ะนำจะให้ขึ้น downward facing dog ด้วยการหักนิ้ว เห็นไหมคะ หักนิ้วเท้าแล้วขึ้น downward facing dog downward facing dog เหมือนเดิมอย่างที่บอกตอนแรกก็คือกดส้นเท้าลงเต็มๆนะคะ เต็มๆให้เต็มเสื่อแล้วก็ยืด ส้นเท้าให้เต็มที่ ยืดขาให้เต็มที่ ยืดหลังให้เต็มที่ ยืดแขนยาวๆ หายใจเข้าให้ลึกออกให้ยาว อันนี้เป็นการเข้าท่า downward facing dog แล้วก็ลงมายังท่า all four position นะคะ แล้วก็ขึ้น downward facing dog ใหม่จากหลังเท้า เป็นการฝึกเซตกลุ่มนี้ของโยคะนะคะ จะทำให้หลังเท้าเราแข็งแรงค่ะ แล้วที่สำคัญส่วนเสริมที่จะได้เพิ่มอีกก็คือ นิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าทุกข้อนิ้วของนิ้วเท้าเนี่ยจะไม่เกิดปัญหาประเภทข้อนิ้วล็อกหินปูนเกาะข้อนะคะ จริงๆนิ้วมือก็ได้ เพราะว่า downward facing dog เนี่ยเราลงน้ำหนักในส่วนของมือและเท้าอย่างเต็มที่อยู่แล้วถูกไหมคะ ในการรับน้ำหนักตัว เพราะว่าตัวเราเนี่ยสะโพกขึ้นไปอยู่ด้านบน ท่านี้นะคะเอามาปรับใช้ได้หลายอย่างเลยค่ะ ในการออกกำลังกาย1ท่าเนี่ยแทบจะได้ทุกส่วนของร่างกายสังเกตดีๆนะคะ นิ้วมือก็จะได้ นิ้วเท้าก็จะได้ หลังเท้า เอ็นร้อยหวาย กล้ามเนื้อต้นขาหน้าแข้งทั้งหมดทุกส่วนได้หมด หน้าท้องนี่ก็ได้ เพราะว่าในท่า downward facing dog เนี่ยเราจะสูบอากาศนะคะ สูบสะดือเข้าหากระดูกสันหลังด้วยการโฮหน้าท้องไว้อยู่ดี ท่านี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ลองทำ downward facing dog กันดูนะคะ ในรูปแบบที่นำบอกไปว่ายืนแบบนี้ขึ้นแบบนี้เข้าท่าแบบนี้ลองดูค่ะ